อายเมียเบิ้ง
แบบ ขอบคุณค่ะแบบไม่บัชรีได้เด้เพิ่นว่า
สวัสดี อายอาย ไม่อายไม่อาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครน่ะเนี่ย เป้าหัวให้หลานนะเนี่ย นี่เมีย
เป้าหัวหยัง
เป้าหัวเอานั่นน่ะ
นี่ได้กินเบียร์เหรอก่อน
ว้า
แล้วเป้าหัวหยัง
เอากินเบียร์อีหยัง น่ะ ว่ากล้าเข้ามาแม่อยากอายเมียแพ้บ้าเมีย
ขอบคุณค่ะ
อ้า
อยากอายบ่น้องแพ้ว่าไป
เอา
สวัสดีค่ะ
แพ้บ้าแพ้บ้าเรื่องน่ะ
เอาลองเลยว่าหัวใจนิสัยบ่ดี
โอ้ยเนาะ น้องแพ้ว่าอยากอาย
ลองหัวใจนิสัยบ่ดีสู้ฟังแน่
แพ้บ้าอยากอายเมีย
นิสัยบ่ดีกันอ่ะ
เออ
ลองว่าเป็นมัน
ลองลองเอาลองจะได้บาที่ลองว่าเป็น
ว่าแมนแล้วว่าแมนแล้ว
ที่ลองว่าได้ ลองเพลงแม่ใหม่เมีย
ฟังเพลงใหม่ๆไหม
ร้องเพลงแม่ใหม่ไม่ได้เหรอ เอาเพลงอะไร ขอบคุณค่ะก็ได้แต่เนาะเอาขอบคุณ
ว้ายอยากอาย
มาแตาใส่นี่
อยากอาย ฮะ
มาแตาใส่นี่
อันบ้านอยุพยา
โอ้วันนี้พยาย
บ้านอยุพยากันแม่แม่เพิ่นเลยพามาเกิดเมื่อนั้นเรียนงานนั่นน่ะเพิ่นเป็นร้านเจ้าภาพ ก็เลยได้มานํกันเลย
กูจะแม่ไม่ป่ะนี่
ฝากทายเนี่ย
แม่ไม่ร้องเพลงยัง
เออจ้ะ ตายแล้วบัดนี้ แจ็คขอบคุณค่ะ
เออ
ดอกแค่ยายลืมมาละ
คนละคน
เพียวาโป๊แตกแล้ว
คนละคนเหรอ ฮ ะ
เพียวาโป๊แตกแล้วดอกแกที่ให้ลืมอะไรลูก
มันคนละคนไงหนูลืมไง
เออ
หนูลืมโอ้ยน้องแพ้ว่า
เอ้ยน้องเหมือนกันมาเลยนึกว่าเป็นพี่บิวเหรอ
หน้าเหมือนกัน
นึกว่าเป็นพี่บิวเตะ
ขนาดเด็กหน่อยยังมาคือกันเลยนะบาทนี่
เออ อันนี้ อันนี้แม่ไหมอันนั้น
แฝดไม่ใช่ไหมตัวนั้นลูก
อันนั้นแม่บิว
เออ
เออ
อันนั้นแฝดแม่ไหม
ดอกแค่ยายลืม
โอ้พ่อเป็นแฝดดอก ลูกติดแม่ไหม
ดอกแค่ยายลืมกันนะ โอ้ยกำลังเขียนสคริปต์ต้องอาจารย์
ขึ้นตอนนี้แล้วมาเนี่ย
ฝากใครอย่าพึ่งนะพี่โทรศัพท์หนูสิแบตหมด บอกอ๋อเนาะ โอเคค่ะ
เอา แม่ลองเพลงนี้อย่างบอกพี่ลูกพี่น้องฟังแม่
หนูไม่ได้ฟังเลยค่ะ ไม่ได้ฟัง
หนูไม่ได้ฟังเลยค่ะ
หนูไม่ได้ฟังเลยค่ะ
โอ้ยตายแล้ว
คือกันอยู่ได้ล่ะนี่นะคือกันอยู่
กันบ่ ว่าแม่นหลงมาเกิดบ่เนี่ยหลงเกิด
แม่ยังเป็น เอฟ ซี หนูเลยหนูไม่รู้เป็น เอฟ ซี แม่ เสียใจ จะร้องไห้ ลูกไม่รู้จักเจ้าของ